ก็วันนี้ก็มีน้องก็โทรมาก็บอกว่าเจอปลาชะโดขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวจะตามไปดูครับ กำลังมาหาหมายที่ยิงปลาครับผม นี่ครับแถวนี้ครับ เป็นคลองครับผมคลองด้านนู้นครับ พอดีน้องโทรมาบอกว่าเจอชะโดขึ้นอยู่ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปดูครับผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ ขับรถประมาณห้านาทีครับผม ไปดูกันครับผมว่ายังอยู่หรือเปล่าครับผมโอเคครับ ปลาแรดครับท่านผู้ชม โอ้เปิดกล้องไม่ทันครับ อยู่ไหนไม่รู้ครับ ยังอยู่ครับผม โอ้ มาซุ่มยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยครับผม นี่ครับ อยู่นี่ครับผม ดูตัวใหญ่เปล่าเห็นแต่หัวโผล่แวบหนึ่งครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ไม่รู้โดนตรงไหนครับ เต็มหน้าแล้วครับผม แต่ไม่รู้โดนข้างหรือเปล่า ครับยังอยู่ครับผม น่าจะพันกิ่งไม้แล้วครับ น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นะครับ โอ้ พันกิ่งไม้แล้วครับ นี่ครับ โดนดีหรือเปล่าไม่รู้ครับผม โอ้มาซุ่มไม่ทันได้ระวังตัวเลยครับผมกำลังจะมาดูดูอยู่โผล่พอดีเลย ถ้าไม่ซ้ำเดี๋ยวอด ไม่รู้อยู่เปล่า เนี่ยมันไม่รู้มันอยู่เปล่ามันติดอยู่อะ ผมไม่กล้าดึงไงเดี๋ยวมันหลุดมันหลุดบ่อยมากเลยแรดเนี่ย ยิงหลุดมาสามสี่ตัวแล้ววะ แต่แรดติดนี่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 ดึงอยู่ไม่รู้โดนตรงไหนจะไปซ้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกี่โมงพรุ่งนี้ไปไหมเดี๋ยวไปบักดักไอ้ไปลากปลาปลาบึกกัน
พอเป็นเลยสามโมงเช้าแล้วอ่ะ
อืมไปไหมเนี่ยนัดเขาไว้
อ่าเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มา
ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้งานผมมันเจองานอะไร
รอ เนี่ยผมจะเนี่ยพวกจะไปลากกันอยู่มันมีอวนเขามีอวนอยู่ ปลาบึกสี่ห้าตัวเอาไม่ได้ผมยิงโดนไม่ไม่ได้เนี่ยผมลงคลิปไปเมื่อวานเนี่ย เห็นแต่หัวไม่รู้ใหญ่ป่ะนะ หัวมันขาวๆว่าโผล่มาเห็นปากปากมันจะอ้าแล้ว ซัดเลยตอนจะอ้าปากนะ
จะโดไปไหนแล้ว
ชะโดหาไม่เจอเนี่ยผมหาไปถึงตรงนู้นเลยไม่เจอถ้าเจอได้ยิงเลยชะโดตัวนั้น ตามไอ้ชะโดมาตรงเนี้ยสองตัวจะยิงอยู่แล้ว เลยไอ้ที่ไม่ยิงแบบกลัวมันพลาดแล้วเสียดายไง แต่จะต้องลงไปดูแล้ว หมู่วานก็ลงน้ำสองวันติดแล้วลงน้ำอ่ะ ต้องลงแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันไม่เจอตัวครับผม ลงน้ำครับผม จะลงน้ำอย่างเดียวครับผม ยิงทีก็ลงน้ำทีก็ไม่ลงไม่ได้ครับดูครับ ตกรุงรัง เอ้ามันนิ่งๆอ่ะ
ยังอยู่อยู่ มันดึงไปยืดไปยืดอยู่
มันไม่หมดแรงนะ
มันคงจะโดนจุดไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
นี่อยู่ใต้นี่แหละ ไหนครับท่านผู้ชม ไม่ต้องลงไปเอาครับโอ้ย ไม่อยากจะทำให้มันโล่งเลยตรงนี้ มันรกดีแล้ว โอ้ยลืมครับผม ลืมลืม ลืมเอากรรไกรครับผม เมื่อกี้ไอช่อนเมื่อกี้กระโดมันขึ้นนะมองไม่เห็นมันมืดตรงเนี้ย มันดำอ่ะ โอ้อยู่โน่น อยู่ทางโน้น ต้องลงครับผมไม่ลงอยู่บนนี้ไม่ได้แต่ไม่ได้ตัวครับ เดี๋ยวครับ เตรียมลงไปตัดกิ่งก่อนครับ ไม่ตัดก็ไม่ได้ตัวแน่ครับผม ลงแล้วครับ น้ำก็น่าจะท่วมหัวเหมือนกันนะตรงกลางเนี่ย แต่ตรงนี้ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
ตรงนี้ไม่ได้เลาะมั้ง
ฮะ
อันนี้ไม่ได้เลาะคลองมั้ง
ไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงไม่ลึก
โอ้โหดูมันพันครับ
แน่น
หายไปพวงหมดเลย นิ่งแล้ว ไม่ใช่ไอ้โดมัน หัวนุดแล้วล่ะ
เปิดทานกันอยู่กับที่เลย
โอ้ไม่อยากลงให้มันขุ่นเยอะเลย แอร์ตรงนี้ตรงกลางน่าจะเอากลางเหมือนกัน น้ำมันแห้งลงแล้ว โอ้โห หาไม่เจอครับผม โอ้ท่วมหัวเหมือนกันนะครับผมเห็นแค่นี้ครับ นี่ขนาดตรงข้างนะครับจะท่วมหัวแล้ว ลื่นลื่น
แบบนี้ต้องพกปืนดำมาด้วยเลยนะน่ะ
อืม
เอาสองอย่าง
ผมเอามอเตอร์ไซค์อะไรเอามา
อืม
เขาเอารถรถยนต์ผมใส่ตลอดอ่ะ
อืมใช่
แล้วดำ ดำไปถ้ามันติดไม่ดียิงเลยไง
ใช่ยิงเลย
คลิปที่แล้วผมก็ลงคลิปไปบอกถ้าพยายาม ซุ่มยิงอ่ะต้องพกปืนไอ้นี่ไปด้วย โอ้ตรงนี้ รอยมันมันวิ่งไปวิ่งมาเลี่ยมเลยอ่ะ ลื่นเลยอ่ะ ไม่เห็นตัวเลย ยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
ตัวมันน่าจะอยู่นอกๆอยู่แถวๆนั้นน่ะ
เอ้ยตัวใช้ได้เว้ย
เจอยัง
โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันเว้ยเรียกแล้ว
อ๋อนิ่งนิ่ง
มันนานแล้วอ่ะ
นานแล้ว
นานมากแล้ว ตัวประมาณสามโลได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวก่อน
เลย
พันกิ่งไม้ ปลาแต่ละตัวนี้ได้ลงทุกคลิปเลยครับ ทำไงได้ครับดูครับกิ่งไม้ได้ขนาดนี้ครับผม เจอตัวแล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาตัดกิ่งไม้ออกก่อน โอ้โหตรงนี้มันวิ่งจนเลี่ยมเลยอะ มันวิ่งไปวิ่งมานะ ดินนี่เลี่ยมเลย โอ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แรดเปล่าวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่แรดเว้ย
ปานิน
ตีแรดนั่นแหละ
นั่นแหละ
โห นี่ เห็นไหม
โอ้
โอ้โหปล่อยจนเดี้ยงแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ
ปล่อยนิ่งเลย
ได้ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับ ปล่อยไอไปปล่อยเอ็นให้ผมหน่อยกระบอกข้างบนนะนะ ปล่อยให้มันลูดอะผมจะเอาขึ้นทางนี้ ได้ตัวแล้ว
เห็นหัวเห็นหัวก็ยิงหัวไปเลย
ไม่รู้นะจะโดนตรงไหนแต่ต้องไปลุ้นดู มันมันมันไอ้นี่ไงมันหันมาหาผมอะ ขึ้นมาหาผมเลยหัวมันอะ โอ้โหโดนข้าง โอ้โหย้อนไอ้ตามเกตเลยนะ
ยิงตามเก็บเลย
ไม่ทะลุนะ เออเฮ้ยมันเหนียวเว้ย โหไม่น่าเชื่อเลยยิงไม่ทะลุอยู่เกือบไปท่านผู้ชม
ตรงตรงนู้นนะผม
ยิงไม่ทะลุครับผม
ชนชนไอ้นี่ตัวหนึ่งขนาดนี้แหละ
นี่ครับท่านผู้ชม
ไอ้เพียน
โอ้โหยิงยิง แสกหน้ามันนะครับแต่โดนข้างครับไม่ได้โดนหัวครับ แต่มันก็ไม่ทะลุครับผม ดูครับ อือหือ นี่ครับไม่ยอมทะลุให้ครับโอ้โหตัวเบ้งเหมือนกันครับผม
ใช่สามโลสามโลได้
เนี่ย มันไม่ทะลุ <laughs> โอ้นี่โชคดีที่ได้นะ โชคดีที่มันไม่หลุดไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ได้ทะลุตัวนะมันไปครึ่งเดียวเอง
ใช่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับน้องเขา เจอน้องเขาก็ดี มาดูเขาให้มาช่วยครับผมพอดีว่าตามชะโดเมื่อกี้ก็ชะโดคอกก็ไม่เจอครับ ไล่ไปไล่มาครับผมมันหายครับมันระแวงครับยิงไม่ทันมันก็เลยไปทางโน้น น้องเขาไม่ช่วยตอนครับตอนชะโดครับผมชะโดลูกคอก กะว่าจะซัดสักหน่อย
ดีครับช่วยติดตามด้วยนะครับ
ครับผมครับน้องเขาครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป จะไปดูปลาบึกครับผม อ่าคนนัดกับ น้องนุอีกคนหนึ่งครับอยู่สวนแถวนี้ก็ จะไปดูจะไปดูล่าไปดูปลาบึกกันครับว่าไปลากอวนครับไม่รู้จะได้เปล่าครับผมลองไปดูเฉยๆครับก็พอดีน้องเขามีอวนก็เลยว่า ไปดูสัก สักตั้งหนึ่งดิว่ามันจะมีตัวจะได้ตัวไหม ติดตามด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวไปลากไอ้บึกดูครับผม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับผม นี่ครับ ได้ตัวแล้วครับผมนี่ครับ ยิงนี่เลยครับ โอ้โหทิ้งไว้จนตายครับผมท่านผู้ชมครับเนี่ย ดีครับใหญ่เหมือนกันครับผมดูเทียบกับฝ่ามือผมนะครับผม ดูครับมันกี่เท่าอะ นี่ครับดูฝ่ามือผมครับ นี่ครับ ผมว่ามีถึงสี่โลขึ้นนะครับดูลักษณะเดี๋ยวชั่งให้ดูครับตอนเย็นตอนกลับบ้านเดี๋ยวจะชั่งเนี่ยดูครับ ใหญ่ไหมครับดูครับท่านผู้ชมดูมือครับ นี่ครับ นี่หนึ่งฝ่ามือครับ สองฝ่ามือ สองฝ่ามืออีกหน่อยหนึ่งด้วยครับเนี่ย พันอยู่ข้างล่าง ทิ้งไว้จนจนตายเลยครับผม ก็พอดีชะโดมันมาด้วยก็เลยว่าจะยิงชะโดต่อก็เลยไม่ทันเลยปล่อยมันอยู่เงี้ยครับ พอเอาขึ้นมานี่เรียบร้อยตายครับปลาแรดครับผม เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดู
นี่ครับ ชะโดก็ไปไหนไม่รู้ครับผมตามไปก็ตามไม่เจอเลยครับ โอเคครับผม ตัวใช้ได้นี่ครับท่านผู้ชมยิงไม่เข้าครับลืมให้ดู ดูท่านผู้ชมครับ ยิงแบบ มันเข้าไปครึ่งเดียวเองครับลูกดอกนี่ครับดูครับ โชคดีมากครับผมที่ว่ามันติดอยู่ให้นะครับดูครับ มันไม่ทะลุนะครับผมนี่ครับ มันหันหน้าเข้าหาผมนะครับเห็นแต่หัวครับเราก็ยิงไป กะว่าอยู่ยิงข้างๆหัวนี่แหละดูมันโดนครับผมเนี่ยหันหันหันข้างหันหน้ามาเฉียดนี่ครับ มันไม่ทะลุครับ โอ้โหแข็งมากครับ เกล็ดแล้วก็ยางเราก็คิดว่ามันไม่พอไม่ตึงพอด้วยครับเนี่ยครับ เนี่ยลูกดอกครับ ยิงเข้าไปเงี้ยงแรกเงี้ยงสองยังไม่เข้าเลยเงี้ยนี่เงี้ยงสอง ถ้าเข้าเงี้ยงสองนี่ติดดีครับนี่นี่ถ้าดึงนี่ขาดเลยนะครับหลุดเลยครับ เพราะมันเข้าไปไม่สุดครับ ติดเงี้ยงแรก โอเคครับผมใหญ่พอตัวเหมือนกันครับผม นานนะเพิ่งยิงไอ้แรดนะโผล่มาพอดีเลย แต่เสียดายครับตอนยิงนี่โอ้โหไม่ได้อัดวิดีโอเลยกำลังมายืนดูยังไม่ถึงสิบนาทีเลยโผล่มาครับผมก็เลยซัดเลย โอเคครับ ติดกิ่งกระถินครับ ค่อยๆดึงดูโอ้ ตัวไม่ใหญ่แต่แรงทำเป็นแรงเยอะ ไม่รู้โดนตรงไหนด้วย น่าจะโดนกลางลำตัวครับตอนนี้ มันขึ้นมาแล้วมันลงไปแล้วด้วย อืม โอ้ย ติด ติดกิ่งไม้แล้วครับผม ลงไปเอานี่เสียเที่ยวเลยนะครับเนี่ยปลาไม่ขึ้นเลยเนี่ย ตัวนิดเดียว นี่ครับผม
เขาก็ไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหม
โอเคครับ
เขาฟรีๆนั่นนะ
นี่ก็ปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม ปลาช่อนเป็นไรไม่รู้หัวโตครับตัวรีบเลยครับผมดูครับ โอ้โหถ้ารู้ว่าตัวรีบนี้ไม่ยิงครับเห็นแต่หัวแวบๆมันก็เลยยิงมา โอ้โหหัวเบ้งนะครับแต่ตัวนี่ยังก็ใบมีดเลยครับผม ใส่โดนช็อตมาครับแล้วก็ไม่ตาย ไม่โตแต่หัว โอเคครับผม นี่ครับ ช่อนโลครึ่งครับไอโลสี่ขีด <laughs> ช่อนโลสี่ขีดถ้าใหญ่นี่น่าจะประมาณสองโลครึ่งครับพอดีตัวมันรีบครับใหญ่หัวใหญ่อย่างเดียวครับดู โอ้โหรูงี้ไม่ยิงครับผม ยิงมาแล้วไม่รู้ทำไงครับเอามากินแล้วครับผม โอ้โหช่อนหัวโตตัวรีบยังใบมีด โอเคครับผมได้สองตัวครับวันนี้ ยิงปลาชะโดก็โอ้โหตามมันก็ยิงไม่ทันครับผม ดักหน้าแล้วก็ยิงไม่ทันครับ โอเคครับผม